ก็จริงๆนิติทันตวิทยาถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่าเป็น forensic odontology หรือว่า forensic dentistry นะคะจริงๆก็คือเหมือนเป็นการนำความรู้ของทันตแพทย์เราเนี่ยแล้วมาช่วยในกระบวนการทางกฎหมายนะคะก็คือเอามาเป็นการ apply ใช้ในการกระบวนการทางกฎหมายค่ะอาจจะช่วยในเรื่องของคดีต่างๆหรือว่าในกระบวนการยุติธรรมต่างๆ มีเคสขึ้นมาหรือว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะแล้วก็ ทางทีมของแพทย์นิติเวชเนี่ยมองเห็นว่าการตรวจฟันเนี่ยหรือว่าการเข้าไปพิสูจน์ดูหลักฐานเกี่ยวกับทางทันตกรรมเนี่ยจะมีส่วนช่วยใน ในรูปคดีในเคสต่างๆหรือเป็นข้อมูลหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะมีการติดต่อมาที่ที่ทางเราก็คือนิติทันตแพทย์นะคะเพื่อจะเข้าไปช่วยนะคะที่ที่พบนะคะก็คือเป็นงานที่พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลนะคะก็คือดูว่าคนคนนั้นเป็นใครนะคะซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเกิดว่ามีคนที่เสียชีวิตเนี่ยแล้วเรายังมองออกว่าเป็นใครหรือว่ามีข้อมูลอื่นๆมีลักษณะแบบ บัตรประชาชนหรืออะไรที่ค่อนข้างชัดเจนว่าคนนั้นเป็นใครแล้วว่าญาติสามารถบอกได้ว่าเป็นใครเนี่ยอันเนี้ยจะไม่ต้องตรวจฟัน แต่ถ้าอย่างกรณีที่จะตรวจฟันก็เช่นว่าเราไม่สามารถจะมองได้แล้วว่าคนนั้นเป็นใครเช่นว่ามีการเน่าเกิดขึ้น หรือว่าถูกไฟไหม้นะคะหรือว่ามาเป็นโครงกระดูกแล้วเนี่ยก็คืออันเนี้ยทางทันตแพทย์เนี่ยก็จะมีส่วนที่จะเข้าไปช่วยค่ะ ก็พอไปตรวจแล้วก็ก็จะมีข้อสงสัยที่ทางสังคมเนี่ยสงสัยอยู่เช่นมีฟันหายไปไหมมีฟันหักไหมหรือว่ามีบาดแผลอุบัติเหตุอะไรที่ที่อาจจะเกิดจากการทำร้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยเกิดขึ้นกับตรงบริเวณฟันและช่องปากไหมนะคะก็คือณตอนนั้นก็พอได้รับคือเราก็บรีฟกันก่อนแล้วก็ดูประวัติทั้งหมดนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของภาพ ซี ที scan นะคะเพราะว่าจริงๆตัวเองอยู่ในภาควิชารังสีด้วยนะก็ดูเอ็กซเรย์ดู ซี ที เป็นเป็นปกติอยู่แล้วแล้วทีนี้เราก็ดูว่าโอเคถ้าดูจาก ซี ที scan เนี่ยก็ไม่มีกระดูกขากรรไกรตรงไหนหักฟันก็เรียงตัวชิดกันดีไม่มีช่องว่างเสร็จแล้วเราก็ไป confirm กับที่ร่างร่างผู้เสียชีวิตจริงๆก็คือร่างของคุณแตงโมแล้วก็ดูว่าโอเคฟันตรงไหนมีปัญหาอะไรไหมมีรอยแตกหักอะไรไหมซึ่งก็พบว่าก็ไม่มีนะคะแล้วก็เราก็มีการเหมือนถ่ายรูปถ่ายรูปเก็บไว้นะคะเป็นหลักฐานด้วยค่ะ จริงๆแล้ว ฟันเนี่ยคือถ้าในตามหลักของ ตำรวจสากลนะคะก็คือการตรวจเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยจะมีสามวิธีหลักก็คือตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจฟันแล้วก็ลายนิ้วมือนะคะซึ่งฟันเนี่ยถือเป็นวิธีหลักแต่ว่าลักษณะที่เราจะนำฟันมาเปรียบเทียบได้ว่าอันนี้เป็นฟันของใครเนี่ยเราก็ต้องแปลว่าเราจะดูลักษณะในการเปรียบเทียบประวัติฟันก่อนเสียชีวิตกับหลังเสียชีวิตว่าตรงกันไหมนะคะซึ่งแปลว่าเราต้องตรวจฟันในร่างผู้เสียชีวิตแล้วก็ต้องมีข้อมูลของประวัติฟันก่อนเสียชีวิตของคนคนนั้นที่เราคิดว่าน่าจะเป็นเขามาเปรียบเทียบกันค่ะ การจัดเก็บข้อมูลเกี่ยวกับทางสุขภาพทั้งทั่วไปแล้วก็ทางทันตกรรมเนี่ยของเขาเป็นระบบค่อนข้างมากเพราะว่าเขามีระบบประกันสุขภาพที่ค่อนข้างเหมือนชัดเจนอะว่าแล้วเขาก็จะมีการ record ว่าใครไปรักษาที่ไหนแล้วการรักษาที่ไหนคือมันสามารถที่จะตามได้จากการเพียงแค่อาจจะเสียบบัตรประชาชนอย่างเงี้ยก็จะทราบเลยว่าคนคนนั้นทำที่ไหนบ้างนะคะแล้วก็พอเรารู้ว่าเขาทำที่ไหนปุ๊บเราก็จะสามารถตามไปที่คลินิกนั้นๆหรือโรงพยาบาลได้ก็จะมีการให้ข้อมูลมา ในเรื่องการเก็บข้อมูลประวัติทางทันตกรรมเนี่ยมันควรจะต้องมีการเซตมาตรฐานว่าเราต้องเก็บให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็เก็บชัดเจนครบถ้วนซึ่งในการควบคุมเราจะต้องดูว่าเราจะสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลได้ยังไงซึ่งซึ่งเท่าที่ได้ยินมาคือเดี๋ยวนี้มันก็จะเริ่มมีการที่จะพยายามเชื่อมต่อข้อมูลสุขภาพซึ่งอาจจะเกิดมาจากแอปเป๋าตังมาเป็นตัวเป็นจุดเริ่มต้นนะคะหมอพร้อมอะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็เราน่าจะสามารถที่จะมีเขาจะมีข้อมูลที่เรียกว่า Health Link ซึ่งตรงนี้ในทางทางการแพทย์ทางระบบสาธารณสุขเริ่มทำแล้วแต่ว่าทันตกรรมเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปเป็นหนึ่งในข้อมูลที่เขามีการลิงก์กันซึ่งคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่เราคงต้องก้าวต่อไปข้างหน้า